เมื่อจิตมันเห็นการปรุงแต่งตลอดเวลาต่อไปมันจะเห็นตลอดเวลาเป็นอัตโนมัติเอิ้นว่ามหาสติมหาปัญญาว่าซั่น ถุงใบนี้ก็บ่เคยฝึกสติแล้วมัน ลองฝึกมาคักแล้วมันบ่ได้หยังจักอย่าง จนเลิกแล้วซุมื้อนี้ถุงใบนี้เลิกฝึกสติแล้วบ่ฝึกอิหยังจักอย่างเลยบ่นั่งบ่ย่างอิหยังแล้ว ถุงใบนี้ฟังธรรมะอย่างเดียว ปรากฏว่า จิตของถุงใบนี้มันเห็นความคิดตลอดเวลาเลยทีนี้ อัศจรรย์เข้าใจว่าโอ้นี่เนาะเอิ้นว่าเป็นมหาสติมหาปัญญามันเป็นตลอดเวลาเป็นจังซี่ตัว แล้วมันบ่มีเฮาไปฝึกไปเฮ็ดให้มันเป็นมันเป็นของมันเองมันรู้ของมันตลอดเวลาเลย เกิดความเบาโล่งเข้าใจมากขึ้นมากขึ้น จนสุดท้ายมื้อหนึ่ง ถุงใบนี้ มันกำลัง กินข้าวอยู่ ขณะที่กินข้าวอยู่นี่ ปรากฏว่าก็มีเสียง ของ ขวดน้ำมันตกแตก พอถุงใบนี้กำลังกินข้าวอยู่ได้ยินเสียง ขวดน้ำตกแตกเพียง ขณะจิตนั้นเนี่ย ถุงใบนี้ มันไปรับรู้ถึงเสียงได้ว่า ไอ้ที่รู้อยู่นี่มันรู้ของมันเอง แล้วมันก็คิดขณะจิตนั้นมันคิดให้ค่ากันมา เฮ้อ ขวดน้ำแตกบ่ พอความคิดนี่ปรากฏขึ้นมาในขณะจิตนั้น จิต ของถุงใบนี้ก็ได้ฮู้แจ้งขึ้นมาว่า ไอ้เสียงนี่มันเว้าของมันเองมันปรุงของมันเอง เกิดการระเบิด โพล่งขึ้นมาเลยทีนี้
ธรรมะเพื่อการตื่นรู้ พ้นทุกข์ได้เพราะฮู้ ไลน์ แอทปัญญาเก้า